ฉันตื่นมาตอนเช้า พบตัวเองที่หน้ากระจก สุดท้ายแล้วต้องจากลาเธอ
อืม อ่าครับคราวนี้มาดูบรรยากาศหลังจากงานนะครับ โอ้นาโนมันเป็นคนสุดคาราบาวเลย โอ้โหแล้วเสียเสีย นี่ สวัสดีครับ นี่สี่พัน แปดพันคนนี้ แปดพันแปดแปดพันหก นี่ โอ้ได้เงินด้วย คองเก็กคูเลชั่น จบมสามนี่มีรายได้คนละเป็นพันตอนนี้เห็นไหมครับเนี่ยว้า เรียกข้าวว่าเสีย เสียแค่ครับเสียแค่นี่
โดนมากครับตอนนี้เอาออนไหมครับ
เอาไว้กิน แต่ละคน ติด ติดรูปหัวใจ
ไม่ได้ติดครับไม่ได้ติด
ติดยังไงให้โลกจำ
มีแบบกากาครับ
ติดเฮล ไงบ้างครับ จบแล้วรู้สึกไงบ้างครับ เขียนเสื้อได้ไงเสื้อมันยังใช้ได้อยู่เลยสกปรก
รู้สึกดี
เขียนใส่หน้าผากนี่มา เออเขียนหน้าผากนี่
กินด้วยไหม
เออ
รู้สึกดีใจ
มา
อ่ะครับเขียนให้ผมหน่อย
เขียนใส่หน้าผากหรือเขียนอะไรเสื้อ มันเปลืองเอาไปเขียนทำไมเสื้อจะนี่ว้าว จบแล้วครับตอนนี้โอ้โหเสียเฟรมนี่ ขอมาดูสองตัวนี้ดีกว่าครับไอ้สองคนนี้ดีกว่ามันทำอะไรกันเนี่ย เขามาแสดงความยินดีด้วยมาเล่นเกมเฉยเลย เขาเหรอครับคนนี้ อ่ะสักเพลงสิครับสักเพลงสิครับ สักเพลงให้ครูหน่อยครับ เร็วๆครับ ถามสักเพลงหน่อยสิ
อันหนึ่งครูโอเค ฉันตื่นมาตอนเช้า พบตัวเองที่หน้ากระจก ที่มีใบหน้านั้นดูสีเสียว
เออ
ฉันนั้นมีความรู้สึก มีอารมณ์
มันเป็นไรแพทเป็นไร เอาเพลงที่เกี่ยวข้องกับการจากลาหน่อยสิ
วันที่ฉันได้พบเจอเธอ สุดท้ายแล้วต้องจากลาเธอ
อ่ะก็เก็บบรรยากาศให้เขาได้ชมประมาณเพียงเท่านี้นะครับพอดี หมดมุกจะถ่ายแล้วนะครับนี่นี่ ไม่ธรรมดา อันนี้นี่ทำถึงห้าไอ้สามทุ่มนะฉากแค่ทำถึงสามทุ่มนะนี่ จะมาถ่ายแค่นี้ได้ไงเธอต้องถ่ายให้มันนานกว่านี้ อืม โมเดลลิ่งไหนสนใจครับหนุ่มหล่อคนนี้นะครับสามารถติดต่อผ่าน Facebook ผมได้นะครับนี่เขาชื่อเลเล่ครับนี่ อันนี้วิดีโอนะเนี่ย
ว่าเสื้อผมใช้ต่อยครับจริงไม่ได้ใช้แล้ว
เออใส่ไปนาดิ เออ เฮ้ยมันเหม็นอะไรนี่
ย่างเสื้อคู่ยังย่างไหน ห้ามเห็น ปลาเล้งลุ้นสุรศรียังไงได้เซิร์
นี่
จบไปแล้ว สิบห้าปีที่แล้ว
มืดนิดนึงนะนี่
ผ้าคือยังยังเหลืออยู่ทุกตัวนะ
นี่นางรำครับนางรำ อ่ะโอเคนะครับก็ให้ดูบรรยากาศเอาไปดูเด้อพวกเธอเอาไปดูตอนพวกเธอแก่แล้วกัน ตอนนี้พวกเธอยังหน้าตาดีอยู่ เดี๋ยวพวกเธอแก่มาก็หน้าตาเป็นครูนี่แหละ เอ๊หนุ่มหล่อของเรานี่คนนี้อาจจะเป็นดาราช่องเจ็ดนะครับ ช่องเจ็ดสีวันนี้เจ็ดแสงนี่ ใครสนใจ inbox มานะครับเด็กชายเลเล่ พระเอกมิวสิก อืม